มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนอนุทินติดโควิด คาดรับเชื้อจากต่างประเทศหลังฉีดวัคซีนแล้ว 6 เข็มค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแฟนเพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตามที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ICEB และผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 170 ของสำนักงานองค์การนิทรรศการนานาชาติ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 19-21 มิถุนายน 2565 เพื่อร่วมนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานเอ็กซ์โปวาระพิเศษ ที่จังหวัดภูเก็ตในปี 2028 ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2565 รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ระคายคอ ผลตรวจ ATK เป็นบวก ขณะนี้แพทย์สั่งแยกตัวเพื่อความปลอดภัย 1 สัปดาห์ค่ะ 28 มิถุนายน 2565 นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเดินทางกลับจากปฏิบัติราชการต่างประเทศมาถึงประเทศไทย มีอาการเล็กน้อยก็คือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็ระคายคอ ได้ตรวจ ATK ผลเป็นบวก จากการสอบสวนโรคคาดว่าได้รับเชื้อระหว่างการไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ เพราะต้องมีการพบปะพูดคุยแล้วก็สัมผัสมือกับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเนื่องจากได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบตามเกณฑ์ที่กำหนด ทำให้ไม่มีอาการป่วย แพทย์สั่งแยกตัวเพื่อความปลอดภัย 1 สัปดาห์ โดยไม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล สำหรับผู้ร่วมเดินทางหากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้สวมหน้ากากตลอดเวลา งดไปในพื้นที่สาธารณะที่มีผู้คนจำนวนมากและสังเกตอาการป่วย หากเริ่มมีอาการทางเดินหายใจให้ตรวจ ATK และดูแลสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์ กรณีดังกล่าวจะไม่กระทบต่อนโยบายรัฐบาลที่กำลังจะเปิดประเทศเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเนื่องจากประชาชนนั้น ในประเทศได้ฉีดวัคซีนป้องกันประมาณ 80% และมีระบบการเฝ้าระวังและก็ป้องกัน ทั้งในสถานพยาบาลแล้วก็พื้นที่เสี่ยง แนะนำการสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในที่ผู้คนแออัด หรือเมื่อทำกิจกรรมเสี่ยง ทั้งนี้ระบบการแพทย์และก็สาธารณสุขรองรับได้ปกติเพราะมีเตียงเพียงพอ หมอพอและยาพอ และเน้นย้ำให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถึงแม้จะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% ก็ตาม แต่ป้องกันการป่วยที่มีอาการหนักได้ อย่างไรก็ตามทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ นายอนุทินเข้ารับวัคซีนเข็มที่ 6 เป็นไฟเซอร์ หลังจากรับซิโนแวค 2 เข็ม แล้วก็แอสตรา 2 เข็ม และไฟเซอร์ 1 เข็มค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ